สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผลงานของทีมชาติไทยที่ตกต่ำอย่างน่าใจหาย ว่าแล้วเราจึงทำการตั้งข้อสังเกตถึงอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นของช้างศึก ว่าเหตุใดเขาจึงมีแท็กติกและจัดตัวผู้เล่นแบบขัดใจแฟนๆเหลือเกิน 1. แอสซิสต์สูงสุดไทยลีกแต่ไม่ใช้งาน สถิติไทยลีก 2020-2021 บ่งบอกชัดเจนว่าเจริญศักดิ์วงกรคือนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดในซีซั่นคือ 14 ครั้ง แต่ทำไมนิชิโนะกลับเพิกเฉยต่อเขาไปซะได้ ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังเคยออกปากชมอยู่หลายครั้ง เข้าใจได้ว่าเขาคงจะเห็นเจริญศักดิ์น่าจะเหมาะกับเกมสวนกลับมากกว่า แต่อย่างน้อยในเกมกับอินโดนีเซียหรือ UAE ก็น่าจะลองให้โอกาสกับปีกจรวดรายนี้สักหน่อยไม่ใช่หรือ เท่านั้นยังไม่พอ จักรพันธ์แก้วพรหมผู้ทำ10 แอสซิสต์ในลีก ก็ไม่ได้สัมผัสเกมเลยที่ UAE เช่นเดียวกับทิสตองโดและสุมัญญาปูริสาย 2. นักเตะไทยที่ยิงประตูมากที่สุดในลีกไม่มีชื่อ คล้ายกันกับกรณีของเจริญศักดิ์เนื่องจากณัฐวุฒิสุขสุ่มคือนักเตะไทยที่ยิงประตูในลีกได้มากที่สุด แต่กลับไร้ชื่อบนม้านั่งสำรองใน 2 เกมที่ผ่านมา ดาวยิงของแบงคอกยูไนเต็ดมีผลงานที่สม่ำเสมอกับต้นสังกัด อีกทั้งยังสามารถขยับออกไปเล่นด้านข้างได้อีกด้วย แต่การแข่งขันที่ UAE ครั้งนี้ เขาทำได้เพียงก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมเท่านั้น หรือว่านิชิโนะมองว่าศูนย์หน้าจากจังหวัดตากผู้นี้ฝีเท้าไม่ถึงพอ ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะจากผลงานในลีกก็ตอบได้ระดับหนึ่งว่าหมอนี่มีพิษสงรอบตัว อีกทั้งยังมีเทคนิคการทำประตูที่ดีอีกด้วย บางทีคงเป็นเพราะนิชิโนะไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยหรือไม่ เขาจึงไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มการเล่นของณัฐวุฒิกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งของสยามประเทศ 3. ลูกรัก ซีซั่น 2020-2021 แนวรุกวัย 21 ปี แทบไม่มีส่วนร่วมกับเชียงรายยูไนเต็ดเลย แถมยังเจ็บออดๆแอดๆอีกต่างหาก เข้าใจได้ว่าการที่นิชิโนะเรียกตัวมาติดทีมชุดนี้ ก็เพราะฝีเท้าของมอนี่ไม่ธรรมดา และมีทีเด็ดที่ขาดเมื่อเข้าถึงพื้นที่อันตราย แต่ทว่าเสียงจากแดนเหนือส่งตรงถึงโซเชียลมีเดียระบุว่า มิติติยภัยรัตน์ประธานที่ปรึกษาของทีมกวางซงมหาภัย ที่คุ้นชินกับเอกนิษฐ์ปัญญามาตลอดทั้งปี ยังรู้สึกแปลกใจเลยว่าทำไมนักเตะของตนจึงได้ออกสตาร์ทตั้งแต่นาทีแรก จาก2เกมที่ผ่านมาพิสูจน์ได้ชัดเจนเลยว่าเอกนิษฐ์ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดจากที่เคยกระชากลากเลื้อยกลับทำได้เพียงจ่ายคืนหลังให้กับเพื่อน แถมในเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับ UAE 1-3 ยังมีจังหวะที่ได้ยิงเน้นๆแต่ดันซัดหลุดกรอบออกไปแบบไกลโพ้น ไม่ใช่ว่าเอกนิษฐ์ไม่เก่งหมอนี่จะดีกว่านี้แน่และจะเป็นนักเตะที่มีโอกาสสูงที่จะไปค้าแข้งในต่างประเทศในอนาคต แต่ทว่าต่อให้ใจพร้อมแต่ร่างกายไม่พร้อมมันเดินพร้อมๆกันไม่ได้ คนเป็นโค้ชย่อมรู้ดีที่สุดว่าควรจะใช้งานผู้เล่นที่มีสภาพความฟิตไม่เต็มร้อยเช่นไร ซึ่งก็ไม่ควรจะฝืนใช้งานจนเกิดความเสียหาย แบบนี้คงจะบอกได้ว่าเขาคือลูกรักของนิชิโนะอย่างแท้จริง 4. การท่าเรือไม่ดีพอ ทีมชาติไทยชุดนี้มีผู้เล่นจากการท่าเรือ FC ติดไปด้วยถึง 6 คน วรวุฒิศรีสุภา นิติพงษ์เสลานนท์ จตุรพัฒน์สัตย์ธรรม วรวุฒินามเวช บดินทร์ผาลา และธนบูรณ์เกษารัตน์ โดยการเป็นทีมอันดับ 3 ของฤดูกาล 2020-2021 ก็น่าจะบ่งบอกได้เป็นระดับหนึ่งว่านักเตะสิงห์เจ้าท่ามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน ทว่า 2 นัดที่ผ่านมากลับไม่มีแข้งจากการท่าเรือคนไหนเลยได้สัมผัสเกมเลยสักคนในรายของธนบูรณ์เข้าใจได้ว่าเป็นเพราะตัวเขามีอาการบาดเจ็บรบกวน วรวุฒิก็คงแย่งพื้นที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูได้ยากยิ่ง จตุรพัฒน์ก็ไม่ใช่ตัวเลือกต้นๆในตำแหน่งฟูลแบ็ก ขณะที่นิติพงศ์ก็คงจะเป็นรองนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมและทิศจองโดอยู่เล็กน้อย ทว่าบดินทร์ผลงานดีสร้างความแตกต่างในเกมรุกได้กลับถูกเมินไม่มีแม้แต่กระทั่งในฐานะนักเตะตัวสำรอง ส่งที่ออกมาแบบนี้นิชิโนะคงจะคิดว่าการท่าเรือไม่ดีพอละมั้ง 5. การยืนตำแหน่งของปฐมพลและสุประโชค ซีซั่น 2020-2021 เลกแรก ปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์เล่นให้กับโปลิศเทโร FC โดยที่เขายืนสูงเป็นกองหน้าตัวต่ำอยู่หลังอาทิตย์บุตรจินดา และฟอร์มก็เจิดจรัสจนถูกเรียกมาติดทีมชาติ พอย้ายไปบีจีปทุม พี่แกก็ยังคงได้รับความไว้วางใจจากโค้ชให้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำเช่นเคย และก็ทำได้ดีไม่น้อยเมื่อจับคู่กับเดียโกหลุยส์ซานโตจนผลงานที่ออกมานั้นเปรี้ยงปร้างไม่เบา และมันก็ทำให้หมอนี่ก้าวสู่ทำเนียบช้างศึกแบบสม่ำเสมอ ขณะเดียวกัน สุประโชคสารชาติก็มักจะลากเลื้อยอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายกับบุรีรัมย์เพราะเป็นตำแหน่งที่เขาสามารถลากตัดเข้ากลางแล้วทำประตูได้บ่อยครั้ง ทว่าในทีมชาติปฐมพลถูกถ่างไปยืนริมเส้น ส่วนสุประโชครับบทมิดฟิลด์ตัวรุก ไม่ใช่ว่าไม่ดี เพราะจริงๆ หากไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้านักเตะคนอื่นในเกมรุก ต้องเล่นสลับกันได้เพื่อความหลากหลายในมิติเข้าทำ แต่ทว่ามันก็ควรที่จะให้นักเตะคนนั้นเล่นในจุดที่ตัวเองทำผลงานได้ดีที่สุดไม่ใช่หรือ 6. สุมัญญาเอามาทำไม ข้อนี้ไม่ได้ตำหนิสุมัญญาปุริสาย หากแต่เป็นเหตุชวนสงสัยว่าเพลย์เมเกอร์ที่ผลงานดีที่สุดคนหนึ่งในไทยลีก ตลอดช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังสุด แต่กลับไม่ได้รับโอกาสในทัพช้างศึกชุดใหญ่ สถิติจากเว็บไซต์ BG ปทุมยืนยันชัดเจนเลยว่าในวัย 34 ปี เขายังมีสภาพร่างกายที่ดี การลงสนามให้กับทัพกระต่ายแก้วถึง 29 เกม เป็นตัวจริงถึง 28 เกม นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยหากจะพูดถึงความฟิต เท่านั้นยังไม่พอ ใครที่ติดตามไทยลีกจะรู้ว่าหมอนี่เก่งกาจมากๆ โดยเฉพาะลูก killer pass ที่สามารถพลิกสถานการณ์ให้ทีมได้ในชั่วพริบตา บวกกับฟรีคิกที่หวังผลได้อีกต่างหาก ทว่าสุมัญญาทำได้เพียงเป็นผู้ชมข้างสนาม ทั้งในเกมกับอินโดนีเซียและ UAE สื่อเวียดนามเผย ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร กองกลางทีมชาติไทยจากเลสเตอร์ซิตี้หายเจ็บแล้ว และสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ คาดว่าจะกลับมานำทัพช้างศึกลงดวลกับมาเลเซียนัดสุดท้ายคัดบอลโลก ตามที่เจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร กองกลางคนสำคัญของทีมชาติไทย ที่มีอาการบาดเจ็บชวดลงสนาม ในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกกลุ่ม G นัดที่ 7 ช้างศึกทีมชาติไทยพ่ายให้กับ UAE 1-3 ส่งผลให้ทีมชาติไทยกระเด็นตกรอบคัดเลือกแน่นอนแล้ว ทว่าล่าสุดสื่อเวียดนามอย่าง เทสเทา247 รายงานว่า ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร กองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้หายเจ็บแล้ว และสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ เพื่อเตรียมกลับมาลงสนามในนัดสุดท้าย พบกับมาเลเซียในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ พร้อมกันนี้ในรายงานยังระบุอีกด้วยว่า ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทย และการกลับมาฝึกซ้อมได้ในครั้งนี้ ของกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นสัญญาณในแง่บวกให้กับทีมชาติไทย ในการลงเล่นนัดสุดท้ายกับมาเลเซียอีกด้วย จากประเด็นผลงานของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย ภายใต้การบริหารของพลตำรวจเอก ดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคม และอากิระนิชิโนะกุนซือใหญ่ชาวญี่ปุ่น ที่ไม่สามารถพาทีมผ่านไปเล่นในรอบสุดท้าย ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้ จนเกิดกระแสดราม่าอยู่ในขณะนี้ว่าอากิระนิชิโนะดีพอที่จะคุมช้างศึกต่อไปหรือไม่ ล่าสุดโค้ชหลัง ดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน อดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ เปิดเผยถึงมุมมองของการพัฒนาฟุตบอลไทยในปัจจุบันว่า ข้อดีของทีมชาติไทยครั้งนี้คือ เรื่องของการบริหารจัดการ เราได้ผู้เล่นไปถึง 41 คน ตัวเลือกในสถานการณ์โควิด -19 ก็พอจะทำให้สถานการณ์ของเราได้เปรียบใน 41 คนนี้ คือมีครบหมด ทั้งตัวเก่า ตัวปัจจุบันและดาวรุ่ง แม้กระทั่งผู้เล่นที่มาจากเลสเตอร์ ซึ่งต้องบอกว่าเรามีครบ ตรงนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยที่เรามีตัวผู้เล่นครบ อันนี้ต้องชมสมาคมที่ยอมเสียงบประมาณมหาศาลในครั้งนี้เพื่อก้าวแต้ม เรามองว่าการ UAE เราจะหนัก เพราะเป็นทีมจากตะวันออกกลาง แต่เอาเข้าจริง UAE กับไทยเราไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ผลัดกันแพ้ชนะ ส่วนใหญ่จะเสมอด้วยซ้ำ ถ้าเราเจอกาตาร์ซาอุอิหร่านอิรักยังหนักกว่า ส่วนอินโดนีเซียและมาเลเซีย ส่วนตัวไม่เคยอยู่ในสมองเลยบอกตรงๆ ผมขอใช้คำนี้ ผมกล้าพูดเลย ผมไม่เคยแพ้ แม้จะเป็นนักฟุตบอลนักเรียนก็ไม่เคยแพ้ พอตอนนี้ผ่านมา2แมตช์ในคัดบอลโลก ก่อนนั้นมีทีมลงอุ่นเครื่อง 3 นัด เราก็ต้องเอาเด็กที่ไปทั้ง 41 คน พยายามที่จะให้ลงเล่นให้ได้เพื่อจะเห็นตัว และจะได้ดูว่ามีใครเด่นตามตำแหน่งที่จินตนาการเอาไว้